สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GCAP Morning Report ประจำวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2557 ค่ะ สรุปข่าวและแนวโน้มทองคำประจำวัน ดอลลาร์สหรัฐปรับตัวอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับค่าเงินยูโรค่ะ หลังจากที่ตัวเลขทางเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อคืนนี้ออกมาไม่สู้ดีนัก โดยค่าเงินยูโรนั้นปรับตัวสูงขึ้นเหนือระดับ 1.375 เทียบกับดอลลาร์สหรัฐค่ะ ขณะที่ราคาทองคำก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นในช่วงตลาดสหรัฐเช่นกันค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะยังคงต้องติดตามดูตัวเลขทางเศรษฐกิจของสหรัฐในค่ำคืนนี้ รวมถึงการแถลงการณ์ของนางเจเน็ต เยเลน ที่จะมีในคืนวันพฤหัสนี้ตามเวลาไทยค่ะ ค่าเงินบาทเช้านี้ค่ะ ปรับตัวอ่อนค่าเทียบกับเมื่อวาน โดยเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ 32.55 ถึง 32.65 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ และยังคงต้องติดตามสถานการณ์ภายในประเทศต่อเนื่องนะคะ โดยวันนี้จะมีกลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.และชาวนา ที่อาจจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางค่าเงินบาทได้ค่ะ ราคาทองคำเมื่อวานนี้ค่ะสูงสุดอยู่ที่ 1,325 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ต่ำสุดอยู่ที่ระดับ 1,313.4 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ และปิดที่ระดับ 1,322.30 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ ปรับลดลง 6.90 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ราคาซิลเวอร์ปิดที่ระดับ 21.96 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ปรับขึ้น 0.12 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ ราคาน้ำมันดิบปิดตลาดที่ระดับ 102.43 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ปรับขึ้น 2.13 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะ ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดที่ระดับ 16,130.40 จุด ปรับลดลง 23.99 จุดค่ะ ตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศเมื่อวานนี้นะคะ ดัชนีภาวะธุรกิจโดยรวมประกาศออกมาน้อยกว่าที่คาดการณ์ค่ะอยู่ที่ 4.5 ดัชนีตลาดที่อยู่อาศัยประกาศออกมาน้อยกว่าที่คาดการณ์ค่ะอยู่ที่ 46 และสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่จะประกาศในวันนี้ค่ะ ดัชนีราคาผู้ผลิตครั้งก่อนค่ะอยู่ที่ 0.4% คาดการณ์ว่าจะลดลงค่ะอยู่ที่ 0.2% ค่ะ ข้อมูลการเริ่มสร้างบ้าน ครั้งก่อนค่ะอยู่ที่ 1.00 คาดการณ์ว่าจะลดลงค่ะอยู่ที่ 0.95 ค่ะ